อาจารย์กัญจนัทก็จะไปเล่นแร่แปรธาตุโดยเฉพาะฝ่ายบัญชีนะครับ
ค่ะ
จะไปดึงให้ท่านว่าตกลงที่มันเป็นปัญหาจริงๆเนี่ยอาจารย์กัญจนัทก็จะเหมือนเอากล้องจุลทรรศน์เนี่ยไปส่อง
ค่อยๆไปส่องทีละจุดค่ะ
นะครับแล้วก็แก้ปัญหาไปดึงเชื้อโรคออกมานะครับแต่ว่าไม่ใช่วันนี้
ใช่ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจเราค่อยไปสแกนใช่เราค่อยไปสแกนทีละจุดมีตรงไหนเพิ่มรายได้ได้การตลาดช่วยได้ไหม
นะครับ ถ้าท่านแสดงให้เราเห็นก่อนว่าท่านเอาจริงเอาจังนะครับเราก็จะช่วยกัน นะครับ โอเคตรงนี้เราก็เห็นปัญหาแล้วล่ะนะครับส่ง
นะคะ
อย่างเลยนี่ ปล่อยสถานการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยอยู่ได้ไหมอยู่ได้ ขณะที่รายได้เราเท่าเดิมหรือลดลง เลขบวกลบง่ายๆเราแย่ลงแน่ๆคำอธิบายก็คือว่าที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าพวกเราอยู่เฉยๆทำงานวันต่อวันก็เลยทำงานวันต่อวันไปเรื่อยๆ กรรมการก็พิจารณาสินเชื่ออนุมัติสินเชื่อคุยกันไปเรื่อยๆแค่นี้ เราก็จะลงไปเรื่อยๆอันนี้ไอ้ลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันส่งผลกระทบกับทุกคนแล้วครับ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่นั่งในห้องนี้ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเป็นกรรมการหมดวาระ4สมัย4ปีก็เลิกแล้วกลับไปอยู่บ้านไปนับเงินแบงค์พันอยู่บ้านสบายใจ มีโอกาสก็ได้รับเลือกตั้งมาเป็นอีกก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็ได้เบี้ยประชุมไม่มากวิทย์ไว้กับสหกรณ์คือพนักงาน ตัวเลขจากทางบัญชีอาจารย์นัทเขาไม่รู้หรอกเขาดูจากทางบัญชีนะครับถ้าไม่หลอกก็รู้ว่าเรามีหม้อข้าวอยู่หม้อหนึ่งเรียกว่ากองทุนพนักงานใช่ไหมครับ กองทุนพนักงานนิดเดียวเอง 2% ของยอดรายรับเรา600กว่าล้านอันนี้มีแค่11ล้าน 2% นิดเดียว หม้อข้าวซ้ำนี่แหละหม้อข้าว เขาเรียกบำเหน็จถูกไหมครับบำเหน็จ มากกว่าหรือน้อยกว่าท่านผู้จัดการสาโรจน์แต่ถ้าเป็นสถานการณ์อย่างปัจจุบัน กล้าพูดได้ว่าคนจำนวนมากจะได้บำเหน็จน้อยกว่าท่านเพราะท่านหนีไปก่อนแล้วท่านไปรับเงินพันอยู่บ้านแล้วได้บำเหน็จไปแล้ว แต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราช่วยกันปรับปรุงช่วยกันแก้ไขช่วยกันพัฒนาร่วมมือร่วมใจกันทำให้สหกรณ์แห่งนี้เติบโตขึ้นเข้มแข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นบำเหน็จท่านต้องมากกว่าผู้จัดการสาโรจน์แน่นอนเวลาท่านเกษียณ เพราะกองทุนมันโตขึ้น กองทุนมาจากไหนกองทุนมาจากกำไรใช่ไหมครับท่านขาดทุนแล้วท่านยังไปตั้งที่ไปด้วยหาที่รวมกลุ่มเลขหนึ่งยกเก้าอี้ เลขหนึ่งมุมนี้อ้าวคุณรจนานำทีมเลขหนึ่งนะครับ มาหาเจ้าหน้าที่สินเชื่อคนสวยคนนี้นะครับคุณรจนานะโอเค สองอยู่ตรงอะไรรู้นะครับเลขสองอยู่กลุ่มตรงนี้ครับเลขสอง หาสาเหตุของปัญหานะครับนี่เราแก้เราเดินทางแบบ พุทธศาสนาเลยนะครับ เมื่อเช้าเราพูดเรื่องทุกข์ ก็คือปัญหา ต่อไปนี้ช่วงนี้เราจะพูดถึงเหตุของปัญหาให้ทุกคนช่วยกันคิดมันมีปัญหาอะไรบ้างเอาปัญหาตั้งนะครับเช่น เราบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารกับสมาชิก การสื่อสารกับสมาชิก สาเหตุมันคืออะไร เราขาดการสื่อสารกับสมาชิกเพราะอะไรทำไมการสื่อสารกับสมาชิกถึงไม่ดี เราบอกว่าปุ๋ยแพงทำไมปุ๋ยถึงแพง เราบอกว่าสมาชิกของเราไม่ชำระหนี้ตามกำหนดทำไมถึงไม่ชำระหนี้ตามกำหนด เราบอกว่าขาดทุนทำไมจึงขาดทุนนะครับลองไล่เรียงกันดูแต่ละกลุ่มจะมีวิทยากรแต่ละกลุ่มช่วยนะครับเข้าใจภารกิจไหมครับ เสร็จแล้วก็เขียนเอาไว้ หลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วผมจะให้แต่ละกลุ่มนำเสนอผลการวิเคราะห์ตัวเอง
หลายสิบปีที่พวกเฮาเฝ้าผูกพัน ใจคงมั่นเห็นหน้าที่บ่มีรอซา เฮาเฮ็ดงานด้วยหัวใจที่ไฟศรัทธา บริการนั้นนา คือหน้าที่เฮา ขอทุกคนพี่น้องเฮาเข้าใจกัน จงอย่าหวั่นท่านสิ่งใดให้ใจมองเศร้า ค่าของคนคนของงานจะสารบรรเทา ขอเพียงหมู่เฮา ให้ฮักกันนั่นนา แม้พวกเฮามีวินัยบ่หลบหลีกหนี เป็นคนดีเมื่อกู้ไปใส่ตรงเวลา จงอย่าลืมซึ่งถ้อยคำที่เคยสัญญา ร่วมมือกันนา พัฒนาสหกรณ์ หลายสิบปีที่พวกเฮาเฝ้าดูแล บ่เคยแปรเจตนารักษาองค์กร ดูแลกันคอยซอยเหลือคอยเอื้ออาทร ยามที่เดือดร้อนสหกรณ์ซอยเฮา ยามเมื่อกู้เงินไป ขอให้ส่งตรงเวลา หากผิดนัดสำระหนี้ สิถูกบังคับคดีมา พวกหมู่เฮาทวนหนา สิเดือดฮ้อนทุกผู้ทุกคนเด้อ แม้พวกเฮามีวินัยบ่หลบหลีกหนี เป็นคนดีเมื่อกู้ไปใส่ตรงเวลา จงอย่าลืมซึ่งถ้อยคำที่เคยสัญญา ร่วมมือกันนา พัฒนาสหกรณ์ หลายสิบปีที่พวกเฮาเฝ้าดูแล บ่เคยแปรเจตนารักษาองค์กร ดูแลกันคอยซอยเหลือคอยเอื้ออาทรยามที่เดือดร้อนสหกรณ์ซอยเฮา หลายสิบปีที่พวกเฮาเฝ้าผูกพัน ใจคงมั่นเห็นหน้าที่บ่มีรอซา เฮาเฮ็ดงานด้วยหัวใจที่ไฟศรัทธา บริการนั้นนา คือหน้าที่เฮา ขอทุกคนพี่น้องเฮาเข้าใจกัน จงอย่าหวั่นท่านสิ่งใดให้ใจมองเศร้า ค่าของคนคนของงานจะสารบรรเทา ขอเพียงหมู่เฮา ให้ฮักกันนั่นนา แม้พวกเฮามีวินัยบ่หลบหลีกหนี เป็นคนดีเมื่อกู้ไปใส่ตรงเวลา จงอย่าลืมซึ่งถ้อยคำที่เคยสัญญา ร่วมมือกันนา พัฒนาสหกรณ์ หลายสิบปีที่พวกเฮาเฝ้าดูแล บ่เคยแปรเจตนารักษาองค์กร ดูแลกันคอยซอยเหลือคอยเอื้ออาทรยามที่เดือดร้อนสหกรณ์ซอยเฮา ยามเมื่อกู้เงินไป ขอให้ส่งตรงเวลา หากผิดนัดสำระหนี้ สิถูกบังคับคดีมา พวกหมู่เฮาทวนหนา สิเดือดร้อนทุกผู้ทุกคนเด้อ แม้พวกเฮามีวินัยบ่หลบหลีกหนี เป็นคนดีเมื่อกู้ไปใส่ตรงเวลา จงอย่าลืมซึ่งถ้อยคำที่เคยสัญญา ร่วมมือกันนา พัฒนาสหกรณ์ หลายสิบปีที่พวกเขาเฝ้าดูแล บ่เคยแปรเจตนารักษาองค์กร ดูแลกันคอยซอยเหลือคอยเอื้ออาทรยามที่เดือดร้อนสหกรณ์ซอยเฮา